สวัสดีครับเพื่อนๆมาคลิปนี้ ไม่ได้ทำกับข้าวนะครับเพื่อนๆวันนี้ เป็นเด็กเส้นวันหนึ่งนี่เลยครับ ก๋วยเตี๋ยว หมูต้มยำเพื่อนๆมาลองดูเจ้าอร่อยเขาว่า เจ้านี้อร่อยนักอร่อยหนาเขาว่านะเอาลองดูที เติมน้ำเลยเพื่อนๆเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูเส้นเล็กต้มยำเพื่อนๆ กับข้าวเช้านี้ไม่ได้ทำครับกับข้าวยังมีอยู่ แต่ก็ไม่ได้กิน เลยอยากรดน้ำ กินก๋วยเตี๋ยวเปล่า ก๋วยเตี๋ยว คุณยายมาแอบดู อ่ะปรุงเลยเพื่อน เขาว่าถ้าอยากกินก๋วยเตี๋ยวอร่อยต้องไปนั่งกินที่ร้าน ร้านไหนก็แล้วแต่ เขาล่ำเขาลือว่าอร่อยอ่ะถ้าซื้อมากินที่บ้านไม่อร่อยนะครับ ต้องกินที่ร้านถึงจะอร่อยเพราะว่า ถ้าเราซื้อมากินเขาให้เครื่องปรุงมาน้อยมันจะไม่อร่อยปรุงไม่ถึง โอ้โห แกะไม่ได้เลยเนี่ย เอามีดก่อน แกะไม่ได้ ใส่ไปน้ำส้ม ไม่พอครับแค่นี้นี่เครื่องปรุงที่บ้าน ปรุงต่อเลย อย่าเยอะนะพริกนี่เผ็ดนะเนี่ยครับใส่พริกไปใหม่ ก๋วยเตี๋ยวมันต้องปรุงถึงมันถึงจะอร่อยครับ นะน้ำตาลตามอีกนิดนึง อันนี้เป็นน้ำเคยอย่างดีนะครับเพื่อนๆรู้จักไหมน้ำเคย อ่ะชิมเลยตอนนี้ ต้มยำน้ำใส ทำไมต้องเป็นต้มยำไม่รู้ก๋วยเตี๋ยวแต่ต้มยำก็ต้องใส่ถั่ว บดถั่วลิสง แล้วเขาจะเรียกต้มยำ ฉ่ำๆอย่างนี้เลยครับเพื่อนๆนี่เลยอ่ะมา เยี่ยมเลย อร่อยเพราะเราปรุงเพื่อนๆถ้าเราปรุงถึงมันจะอร่อยก๋วยเตี๋ยวอะ ถ้าซื้อมากินที่บ้านนะให้อร่อยขนาดไหนก็ไม่อร่อยครับก๋วยเตี๋ยว อร่อย
กินของกีตาร์อีกแล้วอ่ะ
ถ้าเราปรุงได้ที่มันจะอร่อยมากครับเพื่อนๆก๋วยเตี๋ยวอะ อร่อยนะครับ
ยำยำ
เส้นต้องให้เป็นเส้นแบบ เส้นแข็งๆลวกแบบนิ่มๆอย่าไปเอาแบบเส้นมันมีหลายเส้นครับบางเส้นก็ไม่อร่อยก๋วยเตี๋ยวอะ ต้าอย่ายุ่งของปู่ลูกเวลาปู่ทำงานต้าอย่ายุ่งลูกนี่มันเป็นงานของปู่ นะ เดี๋ยวไปโดนมันเดี๋ยวมันเคลื่อนลูก นี่นะไปเพื่อนๆอีกคำหนึ่ง